เอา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 มือเอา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 มือจับเอาพี่น้องปลาหมูปลาหมู
อันนี้
อุ้ยเป็นปลาหยังล่ะนั่น
ปลาหินจ้ะ
โอ้ปลาหินเอาไปแย่งหินก็ได้ครับพี่น้องปลาหมูก็ได้ว่าซั่นเอาเอาง่ายเอาง่าย <laughs> เอามาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศการจับปลางอมครับ หาอยู่หากินนะครับกับเป็นการบันทึกคลิปไว้ให้พี่น้องในเบิ่งนะครับเด้ออ่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับสำหรับการปิดประตูน้ำนะครับให้พี่ให้น้องมาหาอยู่หากินครับโอ้ยเอาง่ายแท้ซับหลดไปได้ไหม <laughs> เออปลากดปลากดใหญ่ปลากดใหญ่เออนี่แหละครับเป็นอะง่อมขึ้นร้อยแพ้อยู่สิครับเริ่มง่อมแล้วครับนี่นี่ครับบางตัวนี่เออจับเอาได้เลยครับพี่น้องจับเอาได้เลยนะครับสำหรับบางตัวเอาคนเอาแตะปลากดครับพี่น้องหนึ่งสองสามจึ๊บจึ๊บจึ๊บได้ปะหิน <laughs> ต้องออกหินก่อนว่าสันนะเอาทางพี่ก็ใส่ยังสิละพี่น้องอุ้ยตัวบักใหญ่ครับอืมบางที่ก็ใส่เครื่องมือแบบนี้ครับอ่ายิงเอายิงทั้งๆนี่แหละมีสมวกมีไอ้แนวตักครับพี่น้องเออมีแนวตักนี่ครับง่ายๆครับได้อีกแล้วหลากหลายวิธีการเอาทางนี้เป็นไงหนึ่งสองจบโอ้ยเพิ่นย่านถือหินเพิ่นถกขึ้น <laughs> เออร้อยเต็มอยู่แม้มีแต่ปลาเอา
ยิงปลาบ่ต้องมาเอิ้นข่อยเจ้า
ไปเบิ่งทางพี่กับพี่น้องเบิ่งเพิ่นสอนทางเทิงนี่แหละครับพาเบิ่งสอนทางเทิงโอ้ยนี่สอนเอาจังซี่ละเออเอาทางพุ่นไล่หลายพอทางพุ่นโว้ยลอยเต็มเลยไปไปยับไปเรื่อยๆยับไปเรื่อยๆเป็นแพร่เป็นแพร่ยกเขาเจ้าบ่เอาหอดปลาขาวเขาเจ้าแต่ปลากดปลากดกับปลาหมูปลาขาวผลเบาเลยทางพุ่นมันหลายหลายลอยเต็มอยู่ไปไปไปทางนี้มันบ่มีตัวนี้เออ
นี่ก็ง่ายตัว
<laughs> ปาดทางพี่ครับเต็มถุงแล้วพี่น้องสองสามถุงก็เต็มหมดแล้วเอาเบิ่งเอาพี่น้องอันนี้ก็ใส่กระซ้อนนะครับกระซ้อนตาเก่าจังสีละวันเถาะ <laughs> เออใส่กระซ้อน <laughs> เออโอ้พูดนะครับเอิ้นกันแล้วครับโทรหากันแล้วเอาถุงมาแน่ว่าสั่นว่าเต็มหมดแล้วบ่มีหม่องใส่แล้วครับพี่น้องเออถือหลายทางพี่ก็เต็มสอบแล้วไปแล้วอีพ่อเฮาก็ได้นะครับเออเดี๋ยวหอบได้หามได้หามได้หามกันแหละพี่น้องมื้อนี้สำหรับบรรยากาศเอาปู
ปลายังนั่น
ย
ปลายังปลาดินบ่
ปอดปลาตะเพียนใหญ่ เบิ่งพี่น้องเอากระสังตักได้ปลากระเพียนตัวบักใหญ่นึง
มาเด้อ
เบิ่งเอาเบิ่งเอา นี่ครับต่อหน้าต่อตาครับพี่น้องอืม กระสังกันละสี่สิบบาททำงานนี่แบบว่าล้น ล้นถุงเบิดแล้วครับตตอนนี้ต้องโทรหาทางบ้านให้เอากระสังมาเพิ่มนะครับเออได้หลายครับขนาดครับ เอา นี่ครับพี่น้องเบิ่งตัวปลาครับปลาตะเพียนใหญ่ครับพี่น้องครับเรียบร้อย เอา
นวลให้
อืม มืดแล้วพี่น้องปึ๊บ
มันเริ่มมืดแล้วได้ไอ
มืดคักแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เปิดไฟแล้วเด้อพี่น้องเด้อเปิดไฟแล้วนะครับ เออนี่ก็ตักเอาอย่างนี้แหละครับบรรยากาศหาอยู่หากินเออนั่นน่ะตักเบิ่งมันได้หน่อยๆนะพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ นี่ก็ซ่อนเอ้าไม่หยังล่ะบักละโอ้เอาโซ่กันน่ะ ไม่เฮ็ดง่ายแท้น่ะเออปั๊บโหลดว่าจะได้ยินเสียงตับโหลดไปดิ <laughs> เรียบร้อย <laughs> เออ เอา เนี่ยปลามันงอน ปลามันง่อมครับ <laughs> เออเอา หาอยู่หากินกันไปแล้วพี่น้อง อืมหนึ่งปีมีเที่ยวเดียวได้พี่น้องเด้ออย่าดราม่านะครับ <laughs> เป็นการหาอยู่หากินครับ ก็ได้อยู่ได้กิน เพิ่นกะจริงๆกะเพิ่นกะห้ามอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ากะ ห้ามบ่อยู่หรอกครับสำหรับการหาอยู่หากินเนาะ อืม นี่แหละครับ ก็ได้อยู่ได้กินกันไปอุปกรณ์ก็ บ้านๆเท่านี่แหละพี่น้องอุปกรณ์แบบบ้านๆง่ายๆ เออ เอาง่ายๆนะครับนี่คนกวดเอาจังซี่แหละครับผม กวดเอา ดูครับ ทางพุ่นจ้าทางพุ่นเบื้องปลาลอยเต็มเลย
โอ้ยแต่นี่ก็ทำมาเก็บเอาไว้
เตี้ย
มันจะมีสู้หวังพูดไป
เออ โอ้แต่มันคักซะ
เอาขึ้นได้ไปรอบนึง
เออนี่นะ
เรียกเอา
สุดยอดสุดยอด เอา
เอาถ้าปลาขาวอีไทยได้ทั้ง
เออต้องเลือกเอาเนาะ
เรียกเอาครับปลาขาวใส่ก็เอา
เลือกเอาปลา โอ้ประเทศยังเออ เบิ่งกันนะประเทศที่ยังเอาดีเพิ่นงุ้มมาเลยบัดนี้ เรียบร้อยโอ้บักหลายตัวด้วยเนี่ยมีหอดปลาไอ้ ว่าไม่เห็นหอดปลากดแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวพี่น้องเอาเฮ็ดจังไดเอาบัตรซะนี่เจ้าก็เงื่องเจ้าเงื่องขึ้นรถมันอยู่เทิงหินแล้วล่ะเปิดขึ้นรถเปิดเบิ่งกันน่ะ
จับไปได้ไอ้
มันบ่ไปไสดอกมันอยู่เทิงมันเทิงหินแล้ว
ปรากฏ
ในหอดปลากดครับพี่น้อง
โอ้เปิดรถเลยเนาะ
เปิดเลยมันบ่ออกดอก
ปลากระแยงหรอกนะโอ้ปลาเอียงก็ปลากระแยงปลากระแยงไง
มันข้าง เออจักปลายังเป็นปลายังพี่น้องโอ้โอ้ได้หลายตัวเลยพี่น้องมึงจังหวะนี้ครับ เอาเอาโดดโดดโดดตัวนี้ลงเอา ได้หลายตัวอยู่ครับพี่น้อง เอา สุดยอดครับผม เออ เหมือนพอเอาเฮ็ดง่ายๆเนี่ยว่าเหนียสองศอกกับพ่อว่าสันว่า
มันอยู่ใต้หิน
เอ
ไปใส่รอด
เออ
มันไปนี่บ่
โอ้ ย มันคำ โอ้นี่นี่นี่อู้ไปไทย ตัวบักไงตัวบักไงเอาเอาสองตัวสองตัวไล่เขาไล่เขาเอ๊บเอ๊บ เอาเอาอุ้ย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  อู้ปลาหมูก็มีครับพี่น้องปลาหมูก็มี เออเอา
มันอยู่ใต้นี่
เรียบร้อยครับสุดยอดสุดยอดเอาง่ายๆอย่างสิล่ะพี่น้อง บ่ได้เอายากนะครับ เอา ถิ่มใส่เรียบร้อยเอาไปเบิ่งทางพี่ทางพี่ เออหือว่าสั่นไปนี่ยังครับพี่น้องเออหือ ปลากดครับพี่น้องปลากดว่าเป็นปลากดนั่นแหละครับ <laughs> สองตัว เออนี่ครับเอาง่ายๆจังสิล่ะครับพูน่ะ แห่งคำมากแห่งเอาง่ายครับมืดๆจังน้อยให้เริ่มเริ่มเอาง่ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับพูดแล้วครับ อืม เออนั่นนะครับ สมวก แห้งเอาพูนเหียกับพธรรมดาเลยพี่น้องเหียกับเต็มอาญาอยู่ นะครับตอนนี้คนขึ้นมาข้างบนครับพี่น้อง อ่า ขึ้นมาข้างบนมาหาอยู่บริเวณโขดหินนะครับพี่น้องนี่ครับ อืม นี่ครับจับเอาจับเอาใส่สวิงเอานี่คนจับเอาได้พี่น้องนี่บ่ได้เห็นหยังเราไปจับเอาระบัดตัวนี้นี่ จับใส่จับใส่ เออ จับใส่จับใส่ โอ้ย สะอ่อน
เพื่อนเอาวิ่งมาให้นะแม่ย้อนวิ่งมาก่อนดู
อืม
ย้อนวิ่งมาก่อนดูเร็ว
เอา นี่แหละครับโอ้ยโดดพุ่นนะข้างหลังเพิ่น เอา เอาเอา หลายหลากหลายวิธีการเด้อพี่น้องเด้อหลากหลายวิธีการสำหรับการหาอยู่หากิน นะครับเนอะ มันเป็นเป่าปิดปิดมีหยังมันเพิ่นไล่เฮาขึ้นหรอบ่ <laughs> เออ ครับบรรยากาศครับผมตอนแรงตอนแรง คนนี่ยังหลายอยู่นะครับปลาก็ยังหลายนะพี่น้องเออปลายังหลายอยู่ เอาบ่หวาดบ่ไหวนะครับโดยเฉพาะในน้ำโขดหินตอนนี้ครับผมว่าหลายตันนะครับพี่น้อง เออ เอากันเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอุปสรรคสำคัญก็คือหินมืนนะครับหินมืน <laughs> มืนนะครับนี่เพิ่นตักเอาจังซี่เด้พี่น้องนี่ตักเอาจังซี่แล้วครับผมเออเบิ่งเซียนกล้าพุ่นไล่เอาน้ำโขดหินครับนี่ครับไล่เอาจังซี่แล้วครับผม เออบ่ได้เอายากเลย ไล่เอาง่ายๆนะครับนี่ พุ่นน่ะ หาเอาแต่ไปไทยปลาโขดปลาหมูว่าซั่นว่าปลาราคาดีเด้อพี่น้องเด้ออู้นี่นี่นี่กล้ากล้าข้างหน้าข้างหน้าเอาต้วนต้วนต้วนเออโอ้ยบ่ทันเลย
โอ้ยเหย้าละปานนั้นนะก็ยังไหว
โอ้ยตัวบักใหญ่เอา นี่นะครับ สุดยอดครับผม